เชฟมดอาจจะมีโอกาสได้พบกับ Supplier ต่างๆนะคะแต่ว่า ทุกครั้งที่เราได้เจอค่ะได้พบกับบุคคลเหล่านี้กับ Supplier เหล่านี้ จุดที่ดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นประโยชน์และกันที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะก็คือว่าทุกคนอาจจะพูดอะไรที่มันมี keyword ที่คล้ายๆกัน ทุกคนจะพูดจะมี keyword ที่คล้ายๆกันยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งเชฟมดสมมตินะสมมติไปพบ Supplier ที่เกี่ยวข้องกับแป้ง พวกแบบแป้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งอะค่ะเขาก็อยากจะนำเสนอใช่ไหมว่าเฮ้ยแป้งของเขาเนี่ยมันมีคุณสมบัติทำอะไรได้บ้างนะคะการที่จะมาพูดเฉยๆว่าเฮ้ยแป้งมันมีคุณสมบัติทำอะไรได้บ้างมันก็ดูแบบ น่าเบื่อไปนิดนึงถูกไหมว่าเออฉันก็รู้อยู่แล้วเธอก็แค่เอาสเปคมาบอกฉันก็จบแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆ Supplier ทำมาด้วยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยปกติแล้วอะเทรนด์เนี่ยในปีของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องมีการวิเคราะห์เพื่อที่จะต้องทำของพวกเนี้ยทำแป้งทำอะไรต่างๆเพื่อมาให้ตอบโจทย์กับลูกค้าของเขาถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างมากๆเลยก็คือว่าการที่ Supplier เหล่านี้ค่ะมาบอกมาเล่าเนาะคือเขาจะบอกในจุดที่ เขาจะเอาเทรนด์ของทั่วโลกเนี่ยมาวิเคราะห์นะคะมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยในอนาคตอีกสักปีหน้าเป็นยังไงสิ่งที่ Supplier หลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเอา inspiration เหล่านี้มาเหมือนกัน